สุริยนต์ยาม
สวัสดีครับ เรากำลังอยู่ท่ามกลางปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่เอ่อต้องบอกว่าน่าจับตามากนะครับ มันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตธรรมดา แต่เป็นโปรเจกต์สัญจรที่สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วประเทศเลย กับดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สี่ จังหวัดของช่องวัน สามสิบเอ็ด
ใช่เลยค่ะ คือภาพที่ออกมามันเกินคำว่าคอนเสิร์ตไปแล้วจริง ๆ อย่างที่ปทุมธานี คนก็แน่นตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ พอไปโคราชนี่ยิ่งกว่าเดิมอีก
ที่โคราชนี้ได้ยินว่าตลาดแทบแตกเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นกระแสพูดถึงกันเยอะมาก
และตอนนี้แหละครับ ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่จุดหมายสุดท้ายของทัวร์นี้เลย ก็คือที่อยุธยา วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าทำไมฉากสุดท้ายที่อยุธยาถึงสำคัญขนาดนั้น มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังที่ทำให้หลายคนบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้มันไม่ใช่แค่การรีวิวคอนเสิร์ตแล้วนะคะ แต่มันคือการถอดรหัสกลยุทธ์ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้เลย เราจะมาดูกันว่าทำไมอีเวนต์แบบนี้ถึงมีพลังดึงดูดคนได้มหาศาลขนาดนี้ ทั้งในมุมของการตลาด การปั้นศิลปิน ไปจนถึงการตอบสนองของสังคมเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับที่มองมันเป็นกลยุทธ์ เพราะปกติเราอาจจะคิดว่าผู้จัดก็แค่เลือกจังหวัดที่สะดวก แต่พอพูดแบบนี้แสดงว่าทุกการตัดสินใจมันมีความหมายซ่อนอยู่ งั้นจุดแรกที่น่าจะต้องคุยกันก่อนเลยก็คือทำไมต้องเป็นอยุธยาล่ะครับ มันมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะการเลือกอยุธยาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ในเชิงกลยุทธ์นะคะ นี่คือการตัดสินใจที่ฉลาดมาก มันไม่ใช่แค่การเลือก location
อืม
แต่มันคือการเลือกฉากที่จะสร้างความหมายให้กับตอนจบของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ
การเลือกฉากหมายความว่ายังไงครับ
คือแทนที่จะมองว่าเป็นแค่จังหวัดหนึ่งนะคะ ผู้จัดมองลึกลงไปถึงตัวตนของเมืองเลย จากข้อมูลจะเห็นว่าเขาไม่ได้เลือกอยุธยาเพราะเป็นให้เมืองท่องเที่ยว แต่เลือกเพราะภาพลักษณ์ของการเป็นเมืองแห่งศิลปวัฒนธรรม
อ๋อ
ซึ่งเป็นเมืองที่มีรากฐานเพลงลูกทุ่งแข็งแรงอยู่แล้ว การเอาอีเวนต์ใหญ่ไปปิดท้ายที่เมืองที่มีความขลังทางวัฒนธรรมแบบนี้ มันยกระดับโปรเจกต์ทั้งหมดให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
จริงด้วยครับ ในข้อมูลใช้คำที่แบบ ส่งพลังมาก เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นตอนจบของหนังที่ทุกคนรอดู ซึ่งมันทำให้เห็นภาพเลยว่า นี่คือการวางแผนมาอย่างดีให้เป็นจุดไคลแม็กซ์ แล้วยังบอกอีกว่าโปรดักชันที่นี่จะจัดเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีกัก ทั้งแสง สี เสียง โชว์พิเศษ คือทุกอย่างถูกเตรียมไว้เพื่อฉากสุดท้ายนี้โดยเฉพาะเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ เพราะมันคือการผูกเรื่องราวของทัวร์คอนเสิร์ตเข้ากับเรื่องราวของเมืองได้อย่างลงตัว ทำให้เวทีสุดท้ายนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่คอนเสิร์ตครั้งที่ สี่ แต่มันคือบทสรุปที่สมบูรณ์ของเรื่องราวที่ปูมาทั้งหมดเลย
พอพูดถึงฉากที่ยิ่งใหญ่แล้ว มันก็ต้องมีตัวละครที่ยิ่งใหญ่ตามมาด้วย ซึ่ง line up ศิลปินครั้งนี้ก็ดูจะตอบโจทย์นั้นเป๊ะๆเลยนะครับ เขาบอกว่านี่คือ line up ที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลย
เป็นการเสริมพลังกันที่น่าสนใจมากค่ะ ระหว่างสถานที่กับตัวศิลปิน
รายชื่อนี่มาเต็มจริง ๆ ครับ มีทั้งอ๋อลี่ตติยา อิสร์ อิสรพงศ์แล้วก็ยังมีวง นิวคันทรี่ เพชร คฑาวุธ แบม พิชญานิน นัท มาลิสา ดีดี้จาก SELLVIVOR และที่ขาดไม่ได้เลย คนที่เป็นแม่เหล็กที่แรงที่สุดตอนนี้อย่างต้นข้าวสุปรียา
โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ
คือที่ผมทึ่งคือ มันไม่ใช่แค่การรวมนักร้องลูกทุ่งนะ แต่นี่เป็นครั้งแรกของทัวร์เลยที่เอา นักร้อง บวกนักแสดง บวกแชมป์รายการ มาไว้บนเวทีเดียวกัน มันเหมือนเทศกาลรวมดาวของช่องเลยครับ
และนั่นคือหัวใจของกลยุทธ์นี้เลยค่ะ ในทางการตลาดเราเรียกว่า cross promotion หรือการส่งเสริมการตลาดข้ามสายงานที่ทรงพลังมาก มันคือการทำลายกำแพงของกลุ่มแฟนคลับ
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ทำลายกำแพงนี่คือยังไง
คือปกติแล้วแฟนละครก็จะดูแต่ละครใช่ไหมคะ
ครับ
แฟนเพลงก็ฟังแต่เพลง แฟนรายการประกวดก็เชียร์แต่ผู้เข้าแข่งขันของตัวเอง แต่งานนี้ดึงทุกคนมารวมกันในที่เดียวเลย แฟนละครที่ตามนักแสดงมา ก็จะได้เจอกับศิลปินลูกทุ่ง แฟนเพลงลูกทุ่ง ก็จะได้รู้จักแชมป์จากรายการอื่น มันเปลี่ยนสถานะจากคอนเสิร์ตเพลงลูกทุ่ง ให้กลายเป็นเทศกาลของช่องวันไปโดยปริยายเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันขยายฐานคนดูได้กว้างขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับสายไหนของช่อง ก็มีเหตุผลที่ต้องมางานนี้ให้ได้ มันเลยกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนได้ทุกกลุ่ม แต่พอพูดถึง line up ที่รวมดาวขนาดนี้ ก็น่าสนใจนะครับว่า ใครคือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนได้มากที่สุด บางคนอาจจะมองว่าเป็นวง New Country ที่ดังมาก่อน แต่จากข้อมูลดูเหมือนว่ากระแสทั้งหมดจะเทไปที่คนคนเดียวเลยคือ ต้นข้าวสุปรียาใช่ไหมครับทำไมเธอถึงกลายเป็นศูนย์กลางของปรากฏการณ์นี้ไปได้
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเธอคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้โปรเจกต์นี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ดิฉันว่าภาพจากที่โคราชมันตอบคำถามได้ชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่คนเยอะ แต่มันคือมวลชนที่มาด้วยพลังงานบางอย่างที่พุ่งเป้าไปที่เธอคนเดียวเลย
ผมทึ่งกับภาพที่ออกมาจากโคราชมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตคนเยอะ แต่มันดูเหมือนเป็น movement ระดับประเทศไปแล้ว ซึ่งมันก็ยิ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลกับเวทีสุดท้ายที่อยุธยาเลยสิครับว่า แล้วที่นี่จะล้นขนาดไหน
สิ่งที่น่าทึ่งคือกระแสของต้นข้าวไม่ได้มาจากแค่เสียงร้องหรือความสามารถเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันมาจากเรื่องเล่าหรือ story ของตัวศิลปินที่สมบูรณ์แบบมาก
จริงด้วยครับ โดยเฉพาะคำพูดประโยคเดียวที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็เหมือนเป็นกุญแจที่ไขเข้าไปในหัวใจของคนทั้งประเทศเลย ประโยคที่ว่า หนูไม่อยากชนะใคร หนูอยากชนะใจพ่อพ่อแม่แม่มากกว่า
ใช่ค่ะ
แค่ประโยคเดียวเปลี่ยนทุกอย่างได้เลย
ประโยคนั้นคือ brand identity ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยค่ะ มันคือการนิยามตัวตนของเธอทั้งหมดในประโยคเดียว ต้นข้าวไม่ได้กำลังขายแค่เสียงร้อง แต่กำลังขายทัศนคติและความนอบน้อม ซึ่งเป็นคุณค่าที่สังคมไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดทำให้สถานะของเธอเปลี่ยนไปเลย เธอไม่ใช่แค่นักร้อง แต่กลายเป็นตัวแทนของความดีงาม ความกตัญญู ที่คนรู้สึกว่าอยากเอาใจช่วย อยากสนับสนุนนะคะ
มันเลยทำให้ความคาดหวังที่มีต่องานที่อยุธยามันเปลี่ยนไปเลยนะครับ คือคนไม่ได้แค่อยากไปฟังเพลงเพราะๆ แต่อยากไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ว่าศิลปินคนนี้บนเวทีจริง ๆ เขาจะมีพลัง มีความอบอุ่น เหมือนที่เห็นในคลิปหรือเปล่า มันกลายเป็นการเดินทางเพื่อไปสัมผัสกับความจริงใจ
ถูกต้องเลยค่ะ อยุธยาจึงกลายเป็นเวทีชี้ชะตา ที่ทุกคนรอชมว่าปรากฏการณ์นี้เป็นของจริงแค่ไหน ซึ่งมันยิ่งเพิ่มความน่าสนใจและความขลังให้กับงานนี้ขึ้นไปอีก
พลังของต้นข้าวคือการทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิดและเข้าถึงได้ ซึ่งดูเหมือนว่าผู้จัดจะหยิบเอาแนวคิดเรื่องการมีส่วนร่วมนี้ ไปขยายผลต่อในกิจกรรมพิเศษของงานด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าไม่ใช่แค่ให้คนมาดู แต่ให้มาเล่นด้วยเลย
ประเด็นนั้นเฉียบมากค่ะ มันคือการต่อยอดจากจุดแข็งที่สุดของกระแสในตอนนี้เลย
ที่ผมพูดถึงก็คือการประกวดร้องเพลงที่เขาบอกว่าจะตัดสินจริง ชนะจริง ได้เงินจริง คือยกเวทีประกวดจากทีวีมาตั้งไว้หน้างานเลย แล้วผู้ชนะก็ได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทจริง ๆ ด้วย
อือหือ
ซึ่งในข้อมูลบอกว่านี่เป็นสิ่งที่แฟน ๆ จังหวัดอื่นเรียกร้องมาตลอด และจะจัดที่อยุธยาเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้ว
นี่คือกลยุทธ์การสร้าง engagement หรือการมีส่วนร่วมที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนสถานะของคนดูทันที จากการเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์หรือผู้ชม ให้กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในอีเวนต์ได้
มันสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันในงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันสร้างความรู้สึกตื่นเต้น คาดเดาไม่ได้ เหมือนกำลังดูรายการสดทางทีวีที่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นตรงหน้า มันไม่ใช่ประสบการณ์แบบทางเดียวที่ศิลปินแสดงแล้วเราก็นั่งดู แต่มันคือประสบการณ์สองทางที่ผู้ชมมีบทบาทในนั้นด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่คอนเสิร์ตทั่วไปให้ไม่ได้ และมันทำให้คนรู้สึกผูกพันกับงานมากขึ้นไปอีกค่ะ
โอเคครับ เพราะเราเอาทุกอย่างมาต่อจิ๊กซอว์กัน ทั้งสถานที่ที่มีความหมาย line up ที่ดึงคนทุกกลุ่ม กระแสของศิลปินที่แรงที่สุด แถมยังมีกิจกรรมให้คนดูมีส่วนร่วมอีก มันเหมือนกับว่าผู้จัดกำลังสร้างพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ a perfect storm เลยใช่ไหมครับ มันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่หรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ มันคือสมการแห่งความสำเร็จที่ถูกวางไว้อย่างแม่นยำเลย ถ้าจะให้ถอดสมการนี้ออกมานะคะ
ครับผม
ตัวแรกเลยคือเงื่อนไข ชมฟรีตลอดงาน อันนี้ทำหน้าที่เป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยไม่มีข้อจำกัดทางการเงิน บวกกับตัวที่ สอง คือ line-up ที่ใหญ่และหลากหลายที่สุดที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนทุกกลุ่มเข้ามา
แค่ สอง ตัวนี้ก็ทรงพลังมากแล้วนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ บวกตัวที่สามเข้าไปคือการเป็นตอนสุดท้ายของทัวร์ สิ่งนี้สร้างความรู้สึกเร่งด่วน หรือที่เรียกว่า FOMO Fear of Missing Out ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วพลาดไม่ได้เด็ดขาด
อืม
และตัวสุดท้ายที่เป็นเหมือนตัวคูณที่ทำให้ทุกอย่างทรงพลังขึ้นอีก สิบ เท่า
กระแสของต้นข้าวสุปรียา
ถูกต้องค่ะ กระแสต้นข้าว fever คือตัวแปรที่ทรงพลังที่สุดในสมการนี้ เมื่อเอาทั้งหมดมารวมกัน ผลลัพธ์ที่คาดการณ์ได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือภาพคนล้นที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองอย่างแน่นอน เพราะมันไม่ใช่แค่การจัดงาน แต่มันคือการออกแบบประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างที่คนต้องการเลยค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคนถึงจับตามองงานนี้กันขนาดนี้ สรุปได้ว่างานที่อยุธยานี่ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตปิดท้ายทัวร์แต่เป็นการนำทุกส่วนผสมที่ดีที่สุดจากตลอดทัวร์มารวมกันในที่เดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการตกผลึกของทุกองค์ประกอบที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่การเลือกฉากที่มีความหมายอย่างอยุธยา ไปจนถึงการรวมตัวละครที่ครบเครื่องที่สุด และใช้พลังขับเคลื่อนที่แรงที่สุดอย่างกระแสของต้นข้าว มันคือการสร้างตอนจบที่ตั้งใจให้เป็นตำนานเลยค่ะ
ในแหล่งข้อมูลก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า งานนี้จะเป็นพื้นที่บันทึกประวัติศาสตร์ตอนใหม่ของโครงการดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรเลยทีเดียว
ค่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์องค์ประกอบที่ชาญฉลาดทางการตลาดทั้งหมดนี้แล้วนะคะ มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดต่อนะคะ
ยังไงครับ
นอกเหนือจากการตลาดที่ประสบความสำเร็จแล้ว ปรากฏการณ์ที่ผู้คนเป็นหมื่น ยอมสละเวลา เดินทางแล้วก็รอคอยหลายชั่วโมงเพื่อชมการแสดงสดแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความโหยหาอะไรบางอย่างในสังคมปัจจุบันของเราหรือเปล่าคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
มันอาจจะเป็นความต้องการ ประสบการณ์ร่วมกัน หรือ collective experience ที่เราหาไม่ได้จากการไถหน้าจอมือถือคนเดียวที่บ้าน การได้ไปอยู่ในที่ที่มีคนรู้สึกเหมือนเรา ชอบเหมือนเรา มันเติมเต็มบางอย่างในใจ หรือบางทีมันอาจจะเป็นพลังของเรื่องเล่าและความจริงใจ ที่ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างดูฉาบฉวยและปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นของหายากและมีค่ามหาศาล จนคนยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้สัมผัสกับมันด้วยตัวเอง นั่นคือคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อค่ะ
พ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า สุริโย ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง